กดบัดนี้
ว่าย
กดบัดนี้
ไม่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ้อกันกับแม่ต้อยคือเก่าเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้แม่ต้อยก็จะพาเข้าครัวคือเก่าล่ะค่ะเพราะว่ามื้อแลงนี้เราก็จะทำการไลฟ์สดเนาะค่ะ ก็มาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้ทีมงานกินคือเก่าเนาะค่ะเนาะ
แสบแล้วตำ
บัดนี้เราก็
แสบแล้ว
จะพาไปเบิ่งเนาะค่ะว่าทีมงานเฮาเฮ็ดอีหยังได้เมนูอีหยังแหน่เนาะค่ะมื้อนี้ค่ะ โอ้ย จ้ะ สวัสดีสาวจอย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีแม่เตี้ยชาแนล
สวัสดีค่ะ เรียบร้อยล่ะ
ได้เมนูอีหยังนี่
ผัดผักกาดขาวใส่หมูค่ะ
ผัดผักกาดขาว มื้อนี้เฮาได้เมนู
ใส่ผักครึ่งไฉ่
มื้อนี้เฮาได้เมนูผัดผักกาดขาวเนาะค่ะไปอย่างหนึ่งเพื่อทีมงานเฮา
อันนี้ก็สิต้มแซ่บ
บัดนี้ก็สิต้มแซ่บ
ต้มแซ่บจ้าต้มแซ่บ
เออละ ต้มเปื่อยๆแล้วตักปากน้ำไว้ให้แหน่เด้อ
จ้า
เพราะว่าเพิ่น คุณยายทวดเพิ่นอยากกินปากน้ำเพิ่นว่าตักขึ้นไปเพิ่นเมื่อน่ะมันมีตั้งแต่ม้ามเพิ่นน่ะ <laughs> เพิ่นสิเอาแต่ปากน้ำอย่างเดียวต้มแซ่บค่ะ
เดี๋ยวให้มันเปื่อยก่อนมันสิเปื่อย
ต้มแซ่บปากน้ำแล้วก็ จะมีหลายอย่างร่วมกันเนาะค่ะจะมีปอดแล้วก็มี ม้ามนำเนาะค่ะ แม่เตี้ยจะเฮ็ดเป็นเมนูต้มแซ่บค่ะ
จ้า รอให้มันเปื่อยก่อน ต้มตะเสาเนี่ยนะ
ต้มให้มันเปื่อยๆแล้วมันยังกิน ง่าย ทางพุ่นก็จะเป็นทีมงานของอาจารย์ขาวอาจารย์ขาว อิหยังก่อนล่ะฉายาอิหยังก่อนอาจารย์
ล้างยาตำบักแตงบักหู
หมกหุ่งครับ
ตำบักหู
ไก่เขียวไก่เขียว
ตำบักแตงตำบักไอ้งัวเขียวลาบงัวเขียว
มะละกอครับมะละกอ
ลาบงัวเขียวค่ะ
มากหลาย
มื้อเช้านี้
เปลี่ยนรสชาติไหมครับ
อาจารย์ขาวก็ใส่ไปแล้วเด้ค่ะฉากหนึ่งโอ้
สองฉากสองฉาก
ย สองฉากเลยบ่
ไปถึงระยะก็ลุงทิด
โอ้ ไปทิ่มขยะ
ระยะแหละเมื่อทำความสะอาดหนาวงามของอีก
ทิ่มขยะแล้วมาทำความสะอาดหน้าห้องน้ำอีกค่ะคัดห้องน้ำมานึ่งพึ่งพืชอยู่ค่ะ
ของก็เขานะ อย่ามือ
น้ำตาล
เป็นห่วงผู้สาวนำนะ
โอ้ ย่านผู้สาวเมินบ่
แม่ครับผู้สาวสามคนมากเลย
<laughs> ย่านผู้สาวเมินหน้าห้องน้ำไปคัดห้องน้ำแต่เช้าพุ่นค่ะ
แม่น พวกผมมือบ่เท่าไรหรอกผู้สาวนะผมเป็นห่วงหลาย
จ้ะ
แม่น้ำตาล
<laughs> ย่านผู้สาวเมินล่มไปคัดห้องน้ำ
โอ้โอ้
โอ้ยผู้สาวจะแม่นสิดีค่ะเนาะมีผู้คัดหาห้องน้ำให้ย่างไปจะบ่เมินบัด
ทอดหอย
ดูเป็นดูค่ะ บ่ได้ย่องจานขาว
แค่นั้นก็ได้
ผัดอย่างเดียว
มันเป็นนั่นละ
ว่าได้
น้ำตาล
ฮะ
น้ำตา เอาอยู่เด้อมันก็ของ เอามาใส่ไปแน่กัน
อันนี้ก็อีหล่าบ้านนาก็จะเป็น
สวัสดีค่ะ
จดรายการไปตลาดอีกเนาะค่ะมื้อนี้
อีหยังก็พระเจ้าเอิ้นอีหยังก็เป็น
เสมียน
ฝ่ายบัญชีแม่ต้อย
เป็นเสมียนเป็นฝ่ายบัญชีค่ะ
จ้าฮอดตลาดกระบวกอันเลขบัญฮอดตลาดกระบวกเลขค่ะคิดเงินซอยไหมค่ะ
ปลาดุกที่หากิโล
เออ
เรา
แม่น
15
เออในคลิปบอก
เอาถามเอาสแตมมือน่ะน้ำเด้อถามเอาให้นะ
เออ
ถามเอาโลดซื้อหมด2,000กว่าสัก2,400 ถามเอาให้
อันนี้
ว่าอยู่
น้ำแน่
อ่ะถามให้
ว่าอยู่ยัง
เด้อ
ถามด้วย
พริกแกงบ่มีแล้ว
เออ
ถาม
มีเสียมีพริกแกงพริกแกงหยังพริกแกงหยัง
อย่าลืมเด้อ เอาพริกแกงขัวกิ้ง ขัวกิ้งกับผัดเผ็ดขัวกิ้งมันโลนึงมัน 100
คั่วกลิ้ง บวกผัดเผ็ด
เอาผัดเผ็ดเออเอาผัดเผ็ด ซื้อมาไว้โลดมันบ่เป็นหยังดอกอย่างละโล
หนึ่งก หนึ่งก
ละ
ฮะ
คือพ่อเมนูแล้วเจ้าคือบ่ขัวกิ้งอีกเขาเจ้ากินดีดี
เอาข่อยว่าสิเฮ็ดอยู่ข่อยหาหมูสับมื้อนั้นบ่พอกอมัน
เออ เขาเจ้ากินดีดี
กะซันก็ซื้อเป็นตัวนั้นมาก็ได้
เอามาขัวจักอีกเนาะ
อือคั่วกิ้งเอา
ผู้ใดอยาก
ครับเพชรปลาไหลสุดยอดเลย
ให้เขาเจ้ากินจน
หมูบดนั่นเด้อ
อิ่มโลด
ว่าเอาคามาอีกแหน่จักหน่อยก็หัวยิงไข่เด้อ
หรือว่าบ่ต้องหรือว่าบ่ต้องเอาต้มจืดก็ได้
ค่ะหัวค่ะ
บ่ให
นี่ล่ะที่แกงคั่ว
หากล่องไว้บ่
้
กิ้ง
จ้ะ
เขาเจ้ามี
นี่
ค่ะ
ซดนำเพื่อเขาเจ้าเผ็ดนะ
คากับ
มักแต่
ให้เขาเจ้ามีซดนำอย่างหนึ่งซดพอดีแล้วเราผัดเผ็ดแล้วเราก็
กระเทียม
แม่นแม่นมีน้ำพอแล้วมีน้ำ
แกงจืด แม่น พอมีน้ำได้ซด
ซื้อมาโหลดหมูบดสองถุง
แลง ค่ะทีมงานเราก็กำลังปรึกษากันเนาะค่ะว่ามื้อแลงนี่สิเฮ็ดเมนูอิหยัง
ในโลกแล้ว
ให้ทีมงานเรากินเนาะค่ะ
คะน้าเอาและบ่
รสดีบ่ต้องซื้อมาเอารสดีงาน
เฮ็ดอิหยังให้ทีมงานเรากินมื้อแลง
คะน้าเอาและบ่
เราบอก
เออคะน้าหมูสามชั้นเขียนและบ่
เดี๋ยวนะ
นั่นแหละ ปลาดุก15 กิโล
ย่ำหาย่ำห้อง
พริกไทย
เขียนในเด้อปลาดุกนั่นเดี๋ยวจะลืมอีก
กะเพรา
ปลาดุกจะเอาหรือเปล่า
ผักกาดขาว
ย่ำเลยหาห้อง
ปลาดุกสิกันแล้ว
เพราะว่ามื้
ปลาดุกเขียนแล้ว
ย่ำ
อนั้นลืม
ปลาดุกว่าจะโลเลยนะ
ห้องนี่ย่ำนี่
ต้นหอมเนี่ย
นี่
ต้นหอม
แซ่บเออ
หอมหัวใหญ่
โอ้นั่นไง
น่าแซ่บ
ต้นหอม
น้ำมัน
ปลาดุก15
น้ำมันโลนึง
ต้ นหอม
น้ำมันสองขวด
กำลังปรึกษากันค่ะกำลังจดรายการเพราะว่าไป
น้ำมัน
ก็คือจีน
ตลาดแล้วแล้วลางเที่ยก็ลืมนั่นลืมนี่เนาะค่ะเราก็ต้องจดเอา เพื่อทีมงานเรามื้อแลงจะได้กินแซ่บๆเนาะค่ะ
นะ
หมูหนู
จะได้กินแซ่บๆ
บวก
ถ่ายแล้ว
หมูหนูโลนึง
อาหารดัง
หูดิฉัน
ข้ามเลย
หูดิฉันหูหนู
ไม่ได้ ปลาดุก
ครบแล้ว
บรรยากาศข้างนอกก็จะเป็นฝนตกรินค่ะฝนตกรินมาสองมื้อแล้วน้ำท่วมทีบท่วมแดนอยู่พี่น้องเอ
ลื้
ย
มไข่เด้อนั่น
โอ้ไข่
ไข่จดเอาโลดเพราะว่ามันจังจะบ่ลืม
ปลากระป๋องก็เหลือป๋องหนึ่งซื้อมาไว้แน่จักแถวจักใดพอกิน
ไข่ไข่ไข่ ปลาป๋อง
ปลากระป๋องช่วงเดึกมาม่าสิคิดพ้ออยู่ดอกเว้ย เลาะไปนำเรื่อยๆไปพ้อก็สิเอามานำ
เอาหม้อไฟเย็นตาโฟเด้อพี่จะแซ่บๆสดมื้อนะ
แน่บ่ได้สดนำ
เออแซ่บได้หม
ว่านซิมนำจะเคืออยู่
มันเฟด
แซ่บอยู่เด้
บ่ได้ซิมนำ
โอ้ยหมอไฟเย็นตาโฟบ่แซ่บคืออันตัวรสเฮากินอีเฮากินมาไปกินแล้ว
เอาหม้อไฟเย็นตาโฟมันจะออกเปรี้ยวเปรี้ยวนะซื้อมาจักห่อหนึ่ง
หมองตัวเฮากินนั่นแซ่บกว่ารสนั่น เออเยอะเอาหอนเลย น้ำข้นนั่นแซ่บกว่า
อ้าวคนละคณะบานตีกันแล้ว
คนละขนาดเด้
เออสิเอามาให้หมดสู่คณะนั่นล่ะ
ซื้อมาอย่างละห่อนะ
เย็นตาโฟกับน้ำคนตีกันแล้วค่ะพี่น้อง
เป็นว่าตีกันเป็นว่าตีกัน
สิเอาให้หมดทุกคณะนั่นล่ะ
อันเว้านี่ว่าเป็นอย่างได้ค่ะมาม่าค่ะ
มามา
โอ้ สั่งมาม่านะคะ ขาดบ่ได้
เอา ขาดไปไหนเด้แต่ขนาดนั้นกินเล่นร้ายก็ยังบ่อยากได้กินตรงก็หาตำบักแตงกินเลย
ขาดบ่ได้
นะของแจก ของแจก นอกจาก
จะเป็นทีมงานเฮาก็จะทยอยมากิน
ม้วนได้ว่าเขาก็
ข้าวกันเนาะค่ะ
ถ้าตอนขอตำบักแตงก่อนนั่นนี่เด้อ
ตามมือครับ
ทยอยมากินข้าวกันครกก็มีหน่วยเดียวค่ะพี่น้องเอ้าหวัดดีค่ะคุณลูก
บ่ตำอยู่หิวค่ะ
สวัสดีครับ
ได้อิหยังกินน่ะ
บ่ใส่เบิดแล้ว
คือเอาหน่อยแท้เบิ่งแน่ล่ะพี่น้องกินเป็นตาหน่อยค่ะ
กินทำนี่แหละแม่ กินทำนี่ละถ้าทำนี่ก็อ้วนไปจ้าแม่
น้อยกินกิน
วันนี้เพิ่นสิขึ้นเวทีเนาะเพิ่นเลยบ่กินหลาย
พ่อเอา
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวขี้โผนจะออกนะครับ
ขี้โผจะออก
มันหล่อแล้วมันดี โอ้ยให้มันออกคักๆหน่อยมันจอยไปเรื่อยอยู่
เอากินได้จอยบ่หรือไง
กินเหล้าหลาย
โอ้
<laughs>
จะเศร้ากินแล้วเนาะมันจะสิอ้วน
มันเศร้าไปครับมันลงขึ้นหลาย
เดี๋ยวมื้อรุ่นสิพาเฮ็ดมีแนวพาเฮ็ดอยู่มื้อรุ่น งานสร้าง
แก้วเด้ออีดเอ้ย
ผมว่า
เออ
อีดแก้วน้ำ
งานสร้างอลังการเลย
มือผมไปอีกได้
แก้วน้ำ
ไปไส
ล้างรถ
ล้างรถสิล้างรถมื้อ้สิล้างรถ
โอ โอ้มื้ออื่นสิล้างรถ
ล้างรถให้หัวหน้ามันรถตู้
เอ อสิล้างรถตัวให้แล้วนะ
รถตู้บ่
ล้างรถตู้มอง
โอ้
ไปซื้อรถตลาดซื้อกับเขานะอันนะ
คือสิญาติเฮา
ว่าถ่ายคลิป
คือสิญาติเฮาคักแท้นายเขาคือสิญาติเฮาเด้
<laughs> มื้ออื่นสิล้างรถว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเอาตันทางหมู่ เออเขียนอันนี้นำแหน่
เลยลืมเขาเด้อเขียนเขาลงเหรอ
กระทะ
ยังก็
กระทะน้อยกระทะ
เอากระทะมาอีก
ซื้อกระทะน้อยมันหลุดนั่น กระทะน้อยกับซื้อเขาเขียนบ่เนาะเขียนเอาเขียนเอาติ
กินเอากินเอาเด้อ
กระทะน้อย บวกหยัง
เขา
ข้าว
เดี๋ยวมันจะลืม
ยังที่เหลือของ
เอามันเบิด
เดี๋ยวมันจะลืมนะ
15 กิโล
โอ้ยอย่าผ่าจะตามแตงโอ้ยพวกนี้นี่
นั่นดีเด้
ห่วง
กระทะน้อยกระทะน้อย
กวนงูแฮมไม่ ทอดกินเลยกระทะนี่
เป็นไดล่ะฝ่ายต้มเฮา
แซ่บ
บ่ทอดโลด
กำลังมึงอยู่ว่าเปื่อยบ่
แซ่บคือเก่า
แก๊สที่มีความด้วยนี่
นี่ก็จะเป็นทีมงานของเฮายามมื้อเช้ามาก็สิทยอยมากินข้าวกันเนาะค่ะ
แก๊สแล้วก็ แก๊สว่าบ่
ก็มาเรื่อยๆผู้ใดลุกก่อนก็มากินก่อนค่ะ กับข้าวกับน้ำเฮาก็มีไว้ตลอดค่ะ
จับมันแล้วมันขึ้น
มีไว้ตลอด
ขึ้นบอก
ใจบ่
ว่าเลย
ตัวใดสั่นโอ้ยตัวอื่นมันก็พลอยแล้วเนาะไว้จิ้มแก้มปาก
บ่ได้ขาด
หยุดที่ต้องปอดมัน
<laughs>
ตักเอานั่งเลย
อยากบ่ อยากก็ทำตามบ่
ก็หยำได้อยู่
ค่ะ
แก้วเขาอยู่
ก็สำหรับคลิปนี้แม่ต้อยก็จะเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ เพราะว่าแม่ต้อยก็จะได้เตรียมตัวไป ตลาดกับอีหล่าบ้านนาแหน่ ไปซื้อกับข้าวกับน้ำมาเตรียมไว้เพราะว่าช่วงนี้ก็สิสายแหน่จักหน่อยแล้วก็อากาศก็เป็นแบบครึ้มๆเนาะค่ะ แบบครึ้มๆสลัวๆจังว่ามันมืดอยู่ค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้แม่ต้อยเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะกับแม่ต้อยค่ะสวัสดีค่ะ
หอมหอมกันเด้อ
สวัสดีค่ะ